พาเด็กน้อยมาเล่นไร่ชายสี่ครับเพราะว่ามาสุดก่อนน่ะเพิ่นบ่ทันได้เปิดครับที่เฮ็ดคลิปลงไปคลิปแรก อ่ามาซ่อมรถก็เลยได้ ลงคลิปชุดก่อนนะครับคลิปเพิ่น เฮ็ดบ่ทันแล้วครับตอนนี้ก็ยังบ่ทันแล้วสมบูรณ์หรอกครับแต่ว่าก็ มีหม้องให้ เด็กน้อยให้เล่นน้ำครับเป็นน้ำเป็นสระดินครับผมเป็นน้ำสระดิน นี่แหละครับก็สระบ่ใหญ่ดอกครับแต่ว่าก็พาเด็กน้อยมาเล่นพ่ออัน หายร้อนเนาะครับผมเพื่อนๆ นี่แหละครับบรรยากาศกันนั่นนี่แหละครับ นี่แหละครับบรรยากาศบริเวณรอบๆก็ได้ครับเป็นคันดินนะครับผม เป็นคันดินครับแล้วก็มีน้ำสระน้ำให้เด็กเล่นครับยาวไปฮอดพู้นครับ กะ มันบ่มีหม่องเล่นครับผมปีนี้หาดหยังเพิ่นก็ปิดเบิดครับ บ่จักเพิ่นสิได้เปิดบ่ครับเพราะเพิ่นปิดปิดเบิดแล้วครับ นี่แหละครับบรรยากาศรอบๆก็เป็นนี่แหละครับ บรรยากาศรอบๆ น้ำที่ไหลเข้ามาในสระให้เด็กเล่นเป็นน้ำไหลออกมาจากไหลมาจากด้านบนนะครับผม ที่มาเจอกังกังหันน้ำอยู่หม่องนี้ รายการนี้ครับผม <coughs> ไหลเข้านี้ แล้วก็ไหลไปให้เด็ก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 เล่นครับผม เล่นน้ำเสร็จแล้วก็เดินขึ้นไปเบิ่งสวนจักหน่อยเนาะครับเนาะเพื่อนๆด้านบนว่าดอกไม้ยังงามอยู่บ่คือเก่าบ่ครับผม พอมาสุดก่อนหันดอกไม้ช่วงปีใหม่ดอกไม้มันยังสวยงามอยู่เนาะครับเพื่อนๆครับเพราะว่า อ่าช่วงนี้มันเป็นหน้าแล้งดอกไม้เพิ่นยังปลูกอยู่คือเก่าบ่เนาะครับเดี๋ยวเดินไปเบิ่งสักพักหนึงครับเพื่อนๆครับ มาสุดก่อนน่ะเพิ่นเฮ็ดยังบ่ทันแล้วครับที่ลงไว้ชุดสุดก่อนนะครับคลิปหนึงเคยลงไว้อยู่คลิปหนึงครับชุดก่อนเพิ่นเฮ็ดยังบ่ทันเสร็จ นี่แหละครับ ดอกไม้ก็ยังมีอยู่คือเก่าครับ ดอกไม้ยังมีอยู่เหมือนเดิมนะครับข้างหลังเป็นสระน้ำ เพิ่นเปิดให้บริการแหละครับผมมาเข้าก่อนน่ะเพิ่นยังบ่ทันเปิดให้บริการเนาะครับเนาะก็ เขามาเล่น ธรรมดาครับชุดก่อนนะ นี่แหละครับบรรยากาศรอบๆครับ นี่แหละครับบรรยากาศครับมาเที่ยวได้ครับเพราะว่า มันปิดเบิดซุหม่องแหละครับอยู่ใน จังหวัดเฮานี่ครับ บ่มีหม่องเที่ยวแหละครับ หม่องนี้เพิ่นก็เห็นเพิ่นยังเปิดให้เล่นอยู่ครับ นี่แหละครับ บรรยากาศครับมาเที่ยวได้นะครับมีน้ำให้เล่นด้วย บรรยากาศร้อนนะครับตอนนี้ตอนเที่ยงเที่ยงครับบรรยากาศร้อนมาก นี่แหละครับบ่มีหม่องเที่ยวครับมาพาเด็กหน่อยมาเล่น แป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็กลับเลยแหละครับเพื่อนๆเดี๋ยวก็กลับแล้ว หม่องถ่ายรูปครับ มาเดินสะพานแล้วก็ถ่ายรูปได้ นะครับ บรรยากาศนะครับ หาดทุกหาดเพิ่นก็ปิดเกือบเบิดแล้วครับ หาดทุกหาดปิดกันหมดแล้ว ตอนนี้อยู่บนหลังคิงคองนะครับตอนนี้อยู่บนหลังคิงคอง ตอนนี้อยู่บนหลังช้างนะครับ สูงมากๆ หน้าหนาวนี่ดอกไม้ก็เริ่มแห้งเหี่ยวเนี่ยแหละครับ ไม่เหมือนหน้าหน้าหนาวครับ หน้าหนาวดอกไม้สวยมาก ยามนี้ดอกไม้มันตายไปแล้วครับ มันแห้งเหี่ยวหมดแล้ว ก็มีเป็นบางส่วนครับที่ยังบ่ทันได้ตายครับ มีเป็นบางส่วน บางส่วนก็แห้งเหี่ยวไปแล้วครับผม เพราะว่ามันหน้าแล้งเนาะครับเนาะ เดือนสี่เดือนห้าครับก็แน่นี่แหละครับ บรรยากาศครับ ส่วนมากเพิ่นก็มาเล่นน้ำอยู่อยู่อันทางหลังนะครับหลังคิงคองมันสิมีสระน้ำครับสระน้ำให้เล่น นี่แหละครับ เดี๋ยวก็กลับแล้วครับเพื่อนๆขอบคุณเพื่อนๆด้วยครับ ที่เขามาดูคลิปของกันและกันเนาะครับ ผมขอบคุณหลายๆครับ และคลิปนี้ก็มีส่ำนี้ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม